มายด์ลภัสลัลมีบ้านหรู สามสิบ ล้านในวัย ยี่สิบห้า ปี มีบ้านหรู สามสิบ ล้านในวัย ยี่สิบห้า ปี มายด์ลภัสลัลสานฝันให้พ่อแม่ได้สำเร็จ ทำงานทั้งปีไม่มีพัก นักแสดงวัยรุ่นสาวคนเก่งมายด์ลภัสลัล จิรเวชสุนทรกุล โด่งดังจากฮอร์โมนวัยวาวุ่น Kiss the Series รักต้องจูบ เป็นต้น เห็นเงียบๆแต่งานเพียบจริงๆ มีละครมาอย่างต่อเนื่องตลอด หก ปีที่เธอได้เข้าสู่วงการบันเทิง ที่สำคัญนั้นปีปีหนึ่งมายเธอไม่ได้มีแค่ละครเรื่องเดียวนะจ๊ะ ที่ออกอากาศ แต่มี สามถึงสี่ เรื่องด้วยกัน เรียกว่าเป็นนักแสดงคุณภาพอีกคนของวงการบันเทิงเลย ด้วยงานที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องประกอบกับมายอยากให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง อยากทำให้ครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ได้ภาคภูมิใจและมีความสุขมากขึ้น เธอจึงไม่ลังเลในการควักเงินล้านที่ได้จากการทำงานซื้อบ้านหลังงาม สาม ชั้น เพื่อเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับตัวเอง ในวันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ หลายคนเห็นภาพก้าวแรกแห่งความสำเร็จของมายต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่ ต่างชื่นชมว่าเธอเป็นสาวน้อยที่เก่งมากๆ และวันเกิดของมายเธอจึงถือโอกาสทำบุญบ้านไปพร้อมๆกันเลย เป็นวันดีวันมงคลที่ได้ย้ายเข้าบ้านหลังงามอีกด้วย ซึ่งมายได้บอกถึงความรู้สึกจุดเริ่มต้นของความสำเร็จครั้งนี้ไว้ว่า It's not my twenty-five years old success. It's just the beginning. ปีนี้เหนื่อยมากแต่คุ้มค่ากับการเหนื่อยมาก เพราะป๊ากับแม่มีความสุขสุดๆ ขอบคุณคุณแม่ถ้าไม่เก็บเงินให้จนถึงทุกวันนี้ คงไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันขนาดนี้ นอกจากนี้มายังได้แอบบอกใบ้เลขเด็ดไว้อีกด้วย บ้านเลข แปดสิบแปดทับแปด แต่งวดหน้าคงไม่ออกแปดซ้ำละมั้ง ฮ่าฮ่าฮ่า พร้อมกับปิดท้ายว่ารักงานมาก ต่อจากนี้จะมีความสำเร็จก้าวต่อไป ปอลอคิดจะพักคิดถึงนี่ งานมาเลยจ้า จ้างได้จ้า ชอบทำงานมาก เรื่องความรักตอนนี้มีแฟนหนุ่มที่คบกันมาสี่ปีแล้ว เป็นคนคบใครคบนานจริงจังและไปสุดทุกคน หวังแต่งงานเป็นคนทุ่มเทความรักมาก เคยปีนคอนโดชั้นสองเพื่อเอาเค้ก birthday ไปให้ผู้ชายเป่า ปีนขึ้นไปไม่กลัวตายเลย ปีนมือเดียว อีกมือถือเค้กเขาก็เป่าเค้กปิดหน้าต่างนอน ไม่ได้เข้าไปด้วย แต่ไม่ใช่คนโรแมนติกเลย อันนั้นคลั่งรัก คือมีแฟนกี่คนไม่เคยจูงมือเดิน แต่ถ้าเขาอยากจูงก็ไม่ติด แต่เป็นคนไม่อ้อนเลย ในชีวิตมีแฟนจริงจังสองคน คนนั้นกับคนนี้ ส่วนที่คนไม่เคยรู้ว่ามีแฟนจริงๆเราใช้ชีวิตปกติไม่ได้แอบ แต่เราไม่โพสโซเชียลไม่ป่าวประกาศ เคยได้ยินผู้ใหญ่ในวงการพูดไว้ อาชีพนี้เราขายความเป็นส่วนตัว เราจะอ้างความเป็นส่วนตัวไม่ได้ แต่เรารู้สึกว่ามีมุมหนึ่งที่เรายังอยากมีมุม private zone มุมที่ไม่ต้องคอยระแวงว่ามีใครจับตาเรา แต่ก็ขึ้นกับคนของเราด้วยว่าอยากอยู่แบบนี้ไหม